ครับวันนี้ วันอาทิตย์ ที่ 29 กันยายน 2567 นะครับ ฟ้าแจ่มใส เจ้านกเขา เป็นยังเฝ้าอยู่ในรังนะครับ กกไข่อยู่ในรัง ไม่บินหนีหายไปไหน เจ้ายังกกไข่ ในรังนะครับ เห็นไหมครับ แดดเปรี้ยงๆ เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ทางใต้ร่มพระบารมี โอ้นี่ ดอก กล้วยไม้ราตรีนะครับ เบ่งบานได้สวยงาม ช่อนี้เบ่งบานแล้ว เดี๋ยวไปดูระดับน้ำก่อนนะครับ ดูระดับน้ำก่อน ว่าจะลดลง มากน้อยเพียงใด เช้าของวันที่ 29 กันยายน 2567 ครับ เจ้ากระรอก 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 หางขาวตัวขาวเลยนะครับ เห็นไหมครับไม่ใช่เห็นเขาง่ายๆนะครับ โอ้ใครเห็นกระรอกขาว ถือว่าโชคดีนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้กระรอกขาว หางยาวหางขาวโพลนเลยนะครับ ขาวไปทั้งตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับไม่ใช่จะเห็นเขาได้ง่ายๆนะ ถ้าไม่ใช่วันที่ เป็นมงคลโชคดี เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้ถือว่าโชคดี ที่ได้เห็นเขานะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากสวยงามมาก ไม่ใช่เห็นเขาได้ง่ายๆนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ไปแล้วไปแล้ว ตามไปดูตามไปดู ตัวดำ ตัวดำนั่นแฟนเขา ส่วนตัวดำนั่นเป็นแฟนเขานะครับ ตัวดำ ตัวดำ ตัวขาว ตัวขาวนะครับ ตัวขาวตัวขาว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ถือว่าโชคดี น้ำลดลงมากแล้วนะครับ ลดจากระดับแล้ว เห็นขอบ เดี๋ยวจะล้างให้สะอาดสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลดจากระดับ ของสเปรย์ที่ขีดเป็นสีแดงไว้เรียบร้อย โอ้สุดยอดสุดยอด ปลอดภัยละปลอดภัยละ โอเคครับปลอดภัยปลอดภัย ต้นไม้ก็ปลอดภัย มะละกอก็อยู่ได้ปลอดภัย